สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำกรีกโยเกิร์ตกินกัน อันนี้คือเป็นกรีกโยเกิร์ตของ เมจิ เมจิ อันนี้กินหลายกระปุกแล้วนะ เลือกกินตอนกลางคืนเพราะนอนไม่ค่อยหลับก็เลยกินตอนกลางคืน อันนี้แกะแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ยังไม่ได้ตัก อันนี้จะตัก นี่มันจะเป็นเนื้อแบบนุ่มๆแบบนี้ กินกินแล้วมัน มันนอนหลับสบายอะ ถ้ากินตอนกลางคืนนะ ชอบมาก เดี๋ยวชิมดูก่อนว่ามันเปรี้ยวมากไหม อืม ไม่ค่อยเปรี้ยว กินแล้วติดมาก จะบอกว่าอร่อย จะชอบกินกับแกนโน แกรโนล่า แล้วก็ผลไม้ อะไรก็ได้หนึ่งอย่าง ดี อันนี้จะเป็นแกรโนล่าจะใส่นิดนึง ถ้าใครไม่กินข้าวตอนเย็นนะ กินแทนข้าวได้เลยนะ ใครลดน้ำหนัก แล้วก็เราจะกินกับ เราชอบกินกับไอ้ ไอ้นี่ส้ม เลือก เลือกผลไม้ที่เป็นส้ม มันจะฉ่ำ เพราะว่ามันมีน้ำ มันจะอร่อย นี่ อันนี้เราจะหั่นครึ่งค่ะ อันนี้จะเป็นส้ม ส้มสายน้ำผึ้ง มันจะแบบ มันจะออกเปรี้ยวอมหวาน นี่ เอาเมล็ดออกก่อนนะ ไปกินแต่ว่าถ้าใครไม่ชอบส้มก็เป็นสตรอเบอรี่ บลูเบอรี่ ก็ได้ แต่ว่าเคยลองมาหมดแล้ว อัน อันไหนก็ไม่ work เท่าส้ม เราชอบส้มมากกว่า อืม กินแล้วมันจะนอนหลับสบายมาก ทึ่งนึงมันเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวจะตักขึ้นมาให้ดู โอ้ นี่ เดี๋ยวนะ แก้วเล็กไปป่ะ <laughs> นี่ นี่ แล้วก็กินกับส้ม แล้วก็แกโนรา กาโนรา อืม อืม อร่อย อร่อย ให้คำนึง อืม ทำ กรีกโยเกิร์ตยี่ห้อนี้นะ อันนี้อร่อย work กว่าทุกยี่ห้อที่กินมา แต่ว่าของเมจิอ่ะมันจะมี มันจะมีสองรสก็คือ เป็นรส original แล้วก็มันจะมีรสพวก อ่า mix berry mix berry มันจะมี มันจะมีเป็นผลไม้ข้างล่างอ่ะ แล้วก็เป็นโยเกิร์ต กรีกโยเกิร์ตข้างบน อันนั้นไม่ค่อย work อ่ะ สำหรับเราอ่ะ แต่ว่าอันนี้เป็น original เรา mix กับอะไรก็ได้ อร่อยดี ไปลองตำกันนะคะ